วันนี้นะคะเนนก็มาแบบเร็วๆนิดนึงนะคะเนนจะมาแนะนำ lipstick ที่เนนใช้นะคะอยู่แล้วก็รักมากๆนะคะ สีที่เนนชอบมากเลยมาดูกันนะคะ อันนี้สองอันนี้นะคะเป็นของ MAC สีนี้ค่ะ Candy Yum Yum กับ สี Flamingo A13 นะ สวยมันสวยมากๆเลยนะคะ ให้ดูปุ๊บ สี Candy Yum Yum กับนี่คืออันนี้คือ Candy Yum Yum อันนี้คือ Flamingo นะคะ เดี๋ยวจะลอง swatch ให้ดู ว่ามันแซ่บเวอร์แค่ไหน นี่ค่ะ Candy Yum Yum ก็คือทาสีไหนก็ ออกมาเป็นสีนั้นเลย เฮ้ย เดี๋ยวจะสลับฝากันแล้ว อันนี้ Flamingo เห็นปะว่าจะสั้นลงเร็ว เพราะว่าใช้บ่อยมาก ชอบมาก มันจะไม่แบบเยอะอะค่ะ มันจะส้มๆแบบ เนี่ยอ่อนๆ แต่ว่ามัน ส้มสวย วันนี้ก็ทาอยู่นะคะ แต่ว่าทาแล้วก็ซับออก ไปรอบหนึ่ง แล้วก็จะเพื่อที่จะทาซ้ำใหม่นะคะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นลิปมีหน้าตาแบบนี้ค่ะของโลล่า อันนี้ก็ ชอบมากเลยเวลาไปเที่ยวกลางคืนนะก็จะใช้อันนี้ แล้วเปิดออกมากระจกเกรเกรมาก ตรงนี้เป็นกระจก นะคะ ให้ดูหน่อย นี่อันนี้สั้นสุด จิ๋วเดียวเองเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะสวอตให้ดู อันนี้จะเป็นแบบกึ่งชมพูกึ่งนูด สักอย่าง สวยมากชอบ นะคะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นนูดแบบนูดลืม นูดแบบถูกใจมาก นะให้ดู นี่นะคะ นูดจริงๆเลอะเทอะนิดหน่อย สวอชให้ดู แทบไม่เห็น นี่เห็นไหม สวยมากนะคะ สีนี้ก็สวยออกนูดแบบซีดไปเลย เวลาแต่ง smoky แน่นๆแล้วตัดตัวนี้มัน เลิศมาก เยินมากสุดๆ <laughs> อันนี้นะคะของ BY B อะไรนะ BYS นะคะ ซื้อที่วัตสัน 300-400นี่แหละ ไม่แน่ใจว่ามันไม่แพง มันจะเป็นเหมือนแบบ kiosk เล็กๆมันจะเป็นเหมือนแบบ วันนั้นเขามาเปิดบูธอะแต่มันก็ไม่ได้มีทุกที่นะ ก็ลองดู นะคะว่าชอบอันไหนบ้าง ก็จะมีนั่นแหละ แต่ลิปแม็กที่นันชอบก็คือปากมันไม่แห้งเกินไป มันจะชุ่มชื่นนะคะ เหมือนแบบ มี moisture อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ถ้าเป็นลิปอันอื่นอย่างเงี้ย โลล่านี่ก็ชุ่มชื่น แม็กก็ชุ่มชื่นนะคะ ถ้าเป็นเอลามาสกาอะไรเงี้ย ที่มากำลังมาแรง ก็วันก่อนไปลองเล่นมาแล้วก็แห้งแห้งมากๆ ก็เลย ไม่ชอบนะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ก็ แนะนำนะคะ lipstick สีแบบเจ็บๆอ้อลืมบอกไปว่า Flamingo นะคะ A13 เป็นสี Limited Edition นะคะ ก็ มัน อาจจะไม่มีขายแล้วนะคะ ก็ลองดู แต่ว่ามันสวยจริงๆ มันขายดีมาก ก็ลองดูในอินเทอร์เน็ตนะ อาจจะมี แต่ก็ต้องระวังของปลอมด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย